เอ็กไปซื้อของเมื่อกี้นี้ เอ็กเอ็กบอกให้ลองโซโล่สักตา ก็เลยจัดให้หน่อย <laughs> เมื่อกี้ผมก็ย่องเมื่อกี้เนี่ย แต่วิ่งไปยิงมัน
ย่องไปก็ไม่
เมื่อกี้ทีวันมอสด้วย ลูกปั้นตานี้ลูกปั้นแบบ
มีความมีเซฟเลยอ่ะ
เซฟสี่
Watch this location.
ห้องน้ำเลยแบบในห้องน้ำก่อนเลย ห้องน้ำอยู่ไหนวะ
Watch this location.
ห้องน้ำอยู่นี่ปะวะ อ่า
เดี๋ยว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 
เฮดโฟดับปะวะ เกลือจัด เหลืองเกลือเกลืออะไรเนี่ยเฮดโฟดับวะ
น้องแก่มาแล้วแก่
เฮ้ย โอ้โห มองไม่เห็น ไอ้ห่าเอ้ย กาน้ำชา
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อ
เกือบ
เดี๋ยว
เกือบไปแล้ว แม่งวางอยู่บนชั้น โอ้โห แล้ว แล้วสี่ช่องสองอันอย่างนี้ ลำโพงอันหนึ่ง โอ้โห นี่ไง ทาร์เก็ตมอส เอาของแดงดรอปสามชิ้นดิ
Watch this location.
นี่แบบล้างเนี่ย
เอ้าเอากระเป๋ามาผิดนี่หว่า สองชิ้นไปดิ ออกสองชิ้นไปดิ ของแดงอะ ฝั่งนู้นเปิดหมดยังเซฟอะ
ตอนนี้เราเหมา เหมาเซฟนะ
บอทยิงใครวะฝั่งเนี้ย
ผมเยอะ ผมได้บอกว่าเอาลงเห็นไป
แล้วก็ตัดต่อ
แต่แต่แต่ละ
ก็น่าจะอยู่นี่แหละมั้ง พยาบาล
เหลือกลางกับพยาบาล
พยาบาลไม่มี เกลือ
เสร็จแล้วงานเสร็จแล้ว เสร็จ
น่าจะอยู่มืดนี่แหละมั้งผมว่า ใช่ด้วย เอ้าไอสัตว์ไม่ใช่ ปูนปลาสเตอร์
ต้อง
อยู่ไหนวะ
อยู่ อยู่ห้องพยาบาลอ่ะ
พยาบาลเปิดแล้วข้างล่างอันนึงเนี่ยยังไม่ได้เปิดเลย
Save นี้
เออผมกดไว้ด้วย
Watch this location.
แต่ว่า
ใช่ใช่นี่แหละ นี่แหละ หกช่อง ใช่ด้วย
ไหน การ แล้วก็ออก
สามชิ้นว่ะ สามชิ้น สามชิ้น ของแดงสามชิ้น
ไม่ใช่ไปนั่งเผาอยู่ตั้งนานเลยเฉย
<laughs> แล้วคนไม่มีเลยนะ เอาจริง
มีคนมีอยู่ตัวเดียว
ใช่เหรอ
เออ
ลูกค้ามีเป่าใหญ่อยู่ ผมเอาเป่ามาผิดผม
นี่เก็บไว้ด้วย
สามชิ้น <laughs>
เดี๋ยวไปเอานี่มาให้เดี๋ยวไปเอาฟอร์มาให้ฟอร์แต่งตัวมีเดี๋ยว
Found some loot here.
ใส่เกาะเนี่ยไปเนี่ย ใส่เกาะเนี่ย ใส่เกาะหน้ากาก โอเค
หาตั้งนาน
เอายัดไปในโอว่าละของอะ อิ่มเลยนะ อิ่มเลยนะ